หนูไม่ได้อะไรหรอกก็คือขับรถ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
ขับรถเยอะมันแน่
กูจะบอกให้นะมึงเนี่ยลาออกจากบริษัทกูไปเนี่ยสามครั้งแล้ว ออกไปกลับมาออกไปกลับมาถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกครั้งเดียวแล้วเขาไม่เอาแล้ว นี่โหไปแล้วไปไม่รอดอะกลับมาอีกแกแล้ววนมาบริษัทกูอีกแก กูก็เหนื่อยใจจังเลย เดี๋ยวไปอยู่ที่ไหนไม่รอดแล้วกลับมาอีกแก กูก็ไม่รู้จะทำยังไง
แม่ดูช่วงอายุด้วย คนเราโตขึ้นทุกปี
อืม ก็มึงโตขึ้นทุกปีแต่มึงก็วนมาที่เดิมกูก็งงเหมือนกัน
อันนี้หนูยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย หนูไปเป็นทหารมาเนี่ยหนูทำเนี่ยหนูรือปลดเนี่ย
อ ม
ตอนแรกหนูจะขี่รถ แวะไอ้ตรงร้านเนี่ยหนูเจอร้านอาหารสัตว์เงียบๆอยู่ร้านนึง <laughs> หนูจะเดินเข้าไปยกมือไหว้สวยๆพี่ครับรับสมัครพนักงานครับ
เออไปเถอะมึงก็สอบแค่มึงแค่ไปแบกกระสอบอาหารสัตว์แค่วันละสิบกระสอบมึงก็เลิกแล้ว
<laughs> ก็ชิวเลย ผมไม่ขออะไรเยอะพี่ขอสามร้อยห้าสิบ
<laughs>
<laughs> ขอหยุดวันหนึ่งด้วยนะ <laughs>
เออน่ะอะไรอ่ะ กด นิ่งๆขยับให้มันละเอียดหน่อยหมายถึงว่าอย่าให้มันห่างกันมากเวลาขยับจุดอ่ะ อืม โอ้โห ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นมาสิขยับขึ้นมาหน่อย อือหือมึงแทบจะนอนสิงกูมาแล้วเนี่ย
ก็แม่ให้หนูทิ้งต่อมันจะอยู่ไงให้ตีหนูชี้ฟ้าไปไง โอ้โห นี่ก็พูดเลย